ตอนนี้ newzkung มีร้านใน Facebook แล้วนะ ติดตาม newzkung ได้ในเพจ newzkung rztv เจอกันทุกวันหกโมงครึ่งเป็นต้นไป เว้นวันเสาร์นะวันเสาร์ง่วง อือหือตำนานมาก ฝั่งแดง วี เอส ฝั่งน้ำเงิน การกลับมาของตัวฮาเรานี้ ในรูปแบบของสงคราม sandbox ที่แสนสนุกสนาน โอเคเอานะครับที่ผมกล่าวผัวผม News ของเกม Totally Accurate Battle Simulator นะหรือว่า tabs นั่นเองนะครับผม เกมจำลองการสร้างสงครามระหว่างสองฝั่งขึ้นมานะผม โดยการหาตัวละครหาเซตตัวละครหารูปแบบของตัวละครที่เราต้องมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปแล้วมาสู้กันนั่นเองนะผม ผมก็ ลืมเกมนี้ไปนานมากเหมือนกันว่าเราเคยมีเกมนี้ ตัวทั้งมาช่วงไอ้วันโกหกนะผม เกมมันออกอะไรไม่รู้แต่ช่วงนี้ก็เต็มเลย <laughs> ออกจนผมรับไม่ทันนะนะผมเกมนี้ก็เป็นเกมที่ออกช่วงนี้นะผมก็ได้รามาเล่นในโหมดทั้ง sandbox และแคมเปญกันแล้วนะผมผมไม่รู้ว่าแคมเปญจะมีเล่นไหมนะน่าจะมีปะโอเคน่าจะพอมีอยู่บ้างนะผมผมเคยเล่นเป็นเวอร์ชันที่แบบมันจะมีเป็นด่านๆไปนะแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบมีเนื้อเรื่องบ้างนะผมแต่น่าจะมีอีกเยอะที่เราข้างล่างที่แบบใต้เนี่ย Introduction Adventure Challenge นะผมจะมีใต้นั้นอีกผมว่าที่จะมีในอนาคตนะเพราะเป็นแค่ Early Access ในตัวแนะนำก่อนนั่นเองนะผมอ๋อโอเคแนะนำตั้งแต่วุฒิแรกนะผมได้ไหมทีละอย่างทีละอย่างว่ามีอะไรบ้างที่จัดการได้อะมาลองดูดีกว่ามาทบทวนกันดีกว่าอีกครั้งนึงว่าเกมนี้ทำอะไรได้บ้างนะผมไอ้นี่ก็คือขับนะผมขับก็คือไอ้ตัวลักษณะคล้ายที่ของฟลินสโตนก็ใช้กันอ่ะไอ้ตะบอง <laughs> เรียกตะบองดีว่าผมจำชื่อเรียกไม่ได้นะผมราวๆนั่นแหละที่เอาไว้ฟาดคนสลบแล้วก็ลากเขาทำได้นั่นเองนะครับผมพวกนี้นะแล้วก็จะมีข้างล่างเนี่ยเห็นไหมข้างล่างก็จะมีฝั่งเราก็มีขับเช่นกันนะผมสามารถจะเอาตัวทุบได้หรือตัว protector คือคล้ายตัวโล่ป้องกัน spear thrower คือสายตีตีไกลสลับปาได้แล้วก็มีพวกหิน stoner เวทมนต์ bone mage แล้วก็คล้ายตัว chieftain คือหัวหน้าแล้วก็ mammoth โอ้โหน่าสนใจนะผมแต่เรามีแค่หกร้อยนะผมทางซ้ายล่างนะแล้วก็ได้แค่สามอันแรกที่เราทดลองได้นั่นเองคิดว่างั้นนะเพราะมีขึ้นเป็นสีขาวนะผม อ่ะกดไว้ให้มันขึ้นไอคอนกรอบๆรอบๆแล้วก็กดไปที่อันโอเคที่จุดที่เรา mark ไว้โอเคเอาโล่ก็ได้โล่คือเป็นตัวรับหน้านะผม spear ก็เป็นตัวอยู่แถวหลังเพื่อที่จะปาอะไรนี้โอเคประมาณนี้นะผมอาจจะมีสายแบบคุกวงใน สายโล่สายปาไกลนะผมเพื่อสู้กับศัตรูที่อยู่ข้างหน้านั่นเองอะไรอย่างนี้โอเคมานี้นะผมอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราสร้างทัพของเรามาคร่าวๆโดยที่เราไม่คิดอะไรเลยนะผมง่ายๆว่าอีกฝั่งตีใกล้ไงต้องเอาตัวโล่เยอะๆแล้วก็ตัวปาเน้นตีไกลเพื่อที่จะสู้กับมันนะผมโอเคเริ่มสิ สงครามระหว่างสองฝั่งเริ่มขึ้นแล้ว ยุคหินก็สู้กันนะผมแต่ฝั่งเรามีโล่นะผมฟาดเลยฝั่งแดงสู้เข้าฝั่งแดงสู้เข้าฟาดมันฟาดมันเนี่ยสายปาก็ปาเรื่อยๆนะผมปาทะลุไปไม่กลัวใครนะผมฟาดมันปาใส่มันนั่นแหละโล่ก็ทุบหน้ามันได้นะครับผมรู้สึกนี้ที่เราไม่ได้รู้สึกมานานก็กลับมาแล้วโอ้ยมันกันนะอันนี้คือแนะนำเกมว่าเข้าก่อนไหนก็เริ่มจากการที่ฝั่งคนป่าสู้กันก่อนแล้วก็เราก็สู้กับฝั่งที่มีแค่คาถาเนี่ยก็จะเริ่มเอาเก็บไปเรื่อยๆนะต่อไปเป็น spear นะผมที่เราต้องสู้กันคือฝั่งของหอกนะผมอาวุธปานั่นเองนะผมอาวุธปา โอเคเนี่ยเขาทุกคนจะถือหอกนะฝั่งตรงข้ามบอกว่าตีใกล้ไม่ว่าไม่ได้แล้วฝั่งนึงมีหลายอย่างด้วยกันมีทั้งโล่ป้องกันมีทั้งทุบมีทั้งตีไกลก็เลยสู้ไม่ไหวนะผมเขาเลยทำการเอาตัวตีไกลทั้งหมดมานะผมอีกฝั่งนึงมีสิบตัวนะผมมีฝั่งละห้าเนี่ยห้าบนและห้าล่างแปลว่าใช้ตังค์ทั้งหมด พันสองมากกว่าเราเรามีแปดร้อยเท่านั้นผมแปลว่าเราต้องหาวิธีจัดการมันนะผมซึ่งผมมั่นใจว่าที่การจัดการตัวละครนี้ได้คือต้องใช้โล่นั่นเองนะเพราะว่ามันเป็นสายที่น่าจะรับอาวุธตีไกลได้นะผมคือเราต้องเอาโล่มาเยอะๆเลยผมว่าอ่ะลองดูอึ๊บอ่ะโล่โล่ ต้องรับโล่เยอะๆเลยก็น่าจะมีต้องมีตัวตีไอปลาไกลอยู่นะผมสักกี่ตัวดีผมคิดว่าโล่บนสามล่างสามน่าจะพอได้อยู่แล้วก็แล้วเอาตีไกลมาไว้ไกลๆเลยเป็นตัวช่วยคิวนะผมแล้วก็เอาโล่เนี่ยมาโอเคอีกอันหนึ่งเป็นตัวป้องกันด้านหน้านะผมถ้าโล่สามหน้าโล่โล่สามซ้ายโล่สามขวาโล่หน้าหนึ่งอันเผื่อป้องกันฉุกเฉินแล้วก็ใช้ปลาสองอันน่าจะได้หรือไม่นะมาลองดูดีกว่า มาแล้วโอเครับมือตัวตีไกลที่แสนขี้โกงนั่นไงโล่กันไว้เนี่ยกันอุ้ยหลายโล่เนี่ยเห็นไหม สะโล่อันเดียวกันทั้งสามอันนะผมสามปลาเนี่ยแล้วตัวก็มีปลาจากที่ไกลนะผมช่วยช่วยรัดให้นะโอเคเป็นไงล่ะพวกนายคิดว่าใช้วุธไกลขี้โกงเหรอจ๊ะก็คือสื่อว่าต่อให้เราถึงแม้เนี่ยมีการปาจากที่ไกลนะผมต่อให้เราดูเหมือนว่าจะพ่ายแพ้ต่อราคาที่เราเสียเปรียบแต่เรามีตัวที่เหมาะสมโอ้ยอ้าวเพื่อนมึงตีเพื่อนได้ไงไอ้บ้าไอ้ชั่ว ปาไม่แม่นเลยโอเคเรียบร้อยแต่เราก็ชนะนี้นะผมเรามีการลุมกันด้วยโล่นะผม ก็คือถ้าเกิดเราวางแผนดีๆต่อให้เรามีตังค์น้อยก็ตามเราก็สามารถจะชนะคนที่ตังค์มากกว่าเราได้นะผมถ้าเกิดเราวางแผนดีๆนั่นเองนะผมรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งทำอะไรได้บ้างไงเรารู้แล้วว่าอีกฝั่งหนึ่งมีอะไรบ้างนะผมต่อไปเป็น Stick and Bone นะผมเขาเริ่มมีของมากกว่าเดิมแล้วมีเริ่มมีทุบแล้วก็เริ่มมีหินโอ้มันมีหินด้วยมีคาถาเดี๋ยวนะไว้นะวะคือมันเริ่มโกงกับเราเนี่ย มันมีตัวเนี่ยไอตัว bone mage สายเวทมนต์ตัวปลาหินด้วยตัวทุบเยอะๆนะผม เพราะผมต้องใช้แก๊งโล่แล้วตัวปลาเยอะๆเลยผมว่าโอเคอ่ะโล่มาเนี่ย <laughs> ต้องรับมือได้โล่อะผมว่าแล้วก็โอเคอือโอเค ผมว่าต้องลบโล่ไปก่อนเพราะว่าโล่น่าจะเยอะไปต้องกี่คนดีวะผมไม่รู้ว่าเราควรจะเยอะแค่ไหนกันแน่ถ้าเกิดเยอะไปก็ไม่ดีไงน้อยไปก็ไม่ได้ด้วย <laughs> ปัญหาเยอะนะโอเคเอาเนี่ยก็ได้โอเคเอานี้ก่อนนะผม เอาเป็นสายปลาห้าโล่ที่เหลือโล่นะผมก็ราคาหมดพอดีนะผมมาสู้สู้เขาดูสิหินจะรับได้ไหมหินกับพลังเวทนะผมหินเปล่านะโอเคโห ดูเวทมาสิโอเคไหวไหวไหวโล่ต่อมานะผมโล่ราคาแปดสิบแต่สามารถจะตีศัตรูสู้ทันตีทั้งหินแล้วก็ไอเวทมนต์ได้นะผมสู้มันเนี่ยโล่ฟาดนะผมโล่ที่ว่าของ โอ พี เลยเนี่ยปักเต็มหัวนะผมฟาดมันไปจอมม่วงจอมเวทกันเลยปะจะหน้านะผมปะหน้าฟาดหน้าเรียบร้อยหัวหลุดเรียบร้อย โล่เทพมานะผมเขาแนะนำว่าต่อให้ราคาถูกแค่แปดสิบก็ตามแต่สู้ราคาสองสามร้อยได้หมดเลยนะผมสบายสบาย ต่อไปอามีกองทัพแล้วนี่เราชนะตัวโล่หินได้ปลดล็อกตัวใหม่นะผมอีกฝั่งหนึ่งมีโล่เยอะด้วยนะผมแต่เมื่อกี้เราได้รู้แล้วว่าตัวฝั่งตรงข้ามที่เป็นหินกับบนเมดสองตัวเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันสู้ไม่ไหวนะผมกับตัวโล่เพราะโล่มันถึกมากเหลือเกินแต่อีกฝั่งหนึ่งมีโล่เยอะเหลือเกินกับตัวทุบนะผมมีโล่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวนะผมราคาส่วนราคาที่แล้วสิบบาทนะผมนั่นเองนะแล้วที่เหลือก็เป็นตัวทุบนะผมก็เยอะเลยนั่นเองนะแปลว่าเราใช้สายปลาเนี่ยจะลำบากมาก ความจริงแล้วผมคิดว่าตัวโล่ต้องแพ้ตัวพวกไอ้ เชฟเทียนหรือว่าแมมมอสข้างล่างที่มันปลดล็อกไม่ได้ตอนนี้นะผมต้องใช้พวกนี้ถึงจะได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีก็ต้องใช้โล่แทนก็คือเราต้องเอาโล่สู้โล่นั่นเองนะผมปึ๊บโอเคก็ต้องมีเท่ากันนะกันนะโอเคเท่ากันก่อนโอเคมานี้ก็คือสิบเอ็ดตัวเท่ากันเสร็จแล้วก็ต้องใช้พวกสายใหม่ๆพวกนี้ที่เราเพิ่งได้มาเพื่อ ทำบางอย่างให้มันดูมี <laughs> มีอะไรหน่อยโอเคเราดูสิได้ปะอย่างนี้ได้ปะวะต้องฝากตัวนั้นแหละตัวหลังก็จะทำได้ไหมโอเคโล่เท่ากันอันนี้โล่เท่ากันนี่โอ้โหนี่ไง โอ้โอเคมันคือการตีหมู่คณะนะผมเร็วตั้งไว้เร็วรีบไล่เวทสิเร็วไล่เวทไล่เวทใส่มันไล่เวทใส่มัน นี่แหละฟาดไปชิบหายแล้ว โอเคแต่ข้อเสียของตัวจอมเวทนี้คือมันไล่แค่ครั้งเดียวแล้วก็หยุดไล่ยาวๆเลยจนทั้งตีไม่ได้ว่ะก็คือถ้าเกิดมันอยู่ใกล้นะจะโดนกระทืบนั่นเองนะผมไม่ได้โอเคพ่ายแพ้รอบนี้พ่ายแพ้ไปงั้นแปลว่าถ้าคิดแง่นี้แล้วเราเห็นว่าเมื่อกี้เรามันตีหมู่ไงข้อดีของการที่เป็นไอตัวโบเมทคือมันตีหมู่เพราะเราจะต้อง ทำการไว้เยอะๆนะผมเน้นปริมาณและเน้นห่างๆหน่อยโอเคตัวโบเมทเป็นตัวตีหมู่เมื่อกี้นะผมที่เราลองมาก็คือมันจะตีทำการตีแบบว่าหมู่คณะด้วยตอนที่ผมเจอกับมันเมื่อกี้เนี้ยรอบที่แล้วผมรอดไปได้เพราะว่าไม่อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็พอดีมันไล่ไล่ว่าวด้วยนะผมก็โชคดีไป แล้วผมจะลองดูว่าถ้าเกิดเราเอาโบเมทไว้รอบๆรอบนอกนะผมแล้วก็เอาตัวหินเป็นตัว support อีกทีนึง ตอนในท้ายกันนะตอนท้ายถ้าเกิดมีตัวไหนที่มันมีปัญหานะผมก็ support ไป แล้วก็เอาไอเดีย <laughs> ที่เหลือตังค์ไม่ค่อยมีป่ะเอาโล่หนึ่งตัวก็ได้โล่หนึ่งตัวแล้วก็เอาตัวนี้หนึ่งตัวอ่ะ <laughs> มา จอมเวทเตรียมไล่เวทนะผมทีละตัวทีละตัวนะโอเคแบบ ใกล้ๆกันทีเดียวก่อนแล้วก็รอเนี่ยปึ้งอู้เดี๋ยวนะอ๋อเข้าใจแล้วโอเคคือจริงตัวละครนี้มันแค่ไล่ทีเดียวก็เก็บหมดแล้วถ้าเกิดว่า ยันลงเป็นก้อนหม้อเดิมไหมเราก็แค่ให้มันอยู่เป็นกลมๆก้อนเดียวแล้วแล้วมันมาใกล้จุดที่ตัวเวทมนต์ปล่อยได้ก็ตู้มทีเดียวก็กระจายหมดเลยนะผมอันนี้ใช้เยอะไปนะแต่ก็ได้แหละได้อยู่นะผมเวทไม่ต้องใช้เยอะโอเคเวทไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะผมโอเคต่อไปเป็นยุคสมัยใหม่แล้วนะผมตอนนี้เป็นยุคสมัยของเกม tabs จีนะผม ไม่ทันกล่าวแนวๆนี้เลยไอ้บ้านอย่างนี้ทรงนี้โอ้ไฮโซ เหมือนเราเข้ามาสู่ยุคกลางเลยผมยุคกลางแต่ตัวละครเราไม่มียุคกลางนะผมมีแต่ยุคแรกอยู่ดียุคดึกดำบรรพ์อยู่ดีนะผมเขาจะมีตัวน่าจะเป็นตัว halfling ตัวแรกนะผมตัวพีชีพปกติทั่วไปแล้วก็ตัว farmer นะผมตัวชาวนาที่ถือหอกนะผมน่าจะเป็นตัวคล้ายๆพวกตีใกล้แต่ตีแรงนะผมผมว่าจะไม่ปาผมว่าถ้าเอาตัวขับเปอร์ไปสู้น่าจะสู้ยากหน่อยเพราะว่าระยะตีตัวนี้พวกนี้น่าจะเยอะกว่าผมว่านะให้ผมเดานะผมเพราะงั้นผมต้องหาวิธีสู้อื่นอย่างเช่นใช้ mammoth ได้ไหมไม่ได้นะครับแพงไป <laughs> ไม่พอมีพันสองเองอ่ะมีตัวใหม่เชฟเทียนนะผมเชฟเทียนคือตัว โอ้ยไฮโซคล้ายๆหัวหน้านะที่แบบเน้นสายปลาไกลนะผมคือแบบตัวน่าจะปลาป่ะผมผมเดาน่าจะปลาปลาไอ้ ที่ขุดหินนะผมไปใส่รัวๆน่าจะแบบรัวเลยผมว่าเพราะว่ามันมันต้องเก่งนะต้องสี่ร้อยเนี่ยจริงปะต้องเก่งแหละผมว่าต้องเก่งนะผมงั้นเราก็ต้องเอาตัวเน้นปลาไกลนะผมเพราะมันมีตัวตีใกล้แล้วก็สายปลาไกลไปสู้นะแล้วก็แค่เอาโล่มากันนิดนึงนะผมข้างหน้าแล้วก็เอาพวกปลาหินมาไว้ตรงนี้โอเค เตรียมตัวเตรียมปลานะผมแล้วก็เชฟเทียนไว้ปลาอีกขั้นหนึ่งไหมจริงๆเราปลาไว้สี่ก็ได้เชฟเทียนน่าจะเป็นตัวที่แบบใช้ได้อยู่ผมว่าโอเคมา โล่หน้าสี่เป็นตัวรับหน้าที่แล้วปลาปลาปลาแล้วปลาน่าจะน่าจะปลาใช่ไหมผมไม่รู้ว่าปลาดีไหมเนี่ยลองสิอ่ะมั่นใจในความในตั้งแต่ท่าทางมันนะผมโอเค อ่ะเดี๋ยวเราที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเตนเพื่อนโอเคไม่ใช่สายปลาโอเคเป็นสายอ๋อสายตีใกล้นะผมแรงๆเอ้ยตีเพื่อนเฉยเลยสายดุมบอลนี่หว่า ไอ้บ้ามันตายง่ายจังวะ คืออะไรวะสู้ที่เหลือเราบอกให้ตัวปลาปลาหินได้ไหมโอเคปาหินไปปาไปสิวะโดนโดนตัวเล็กจับแยกไม่ให้ปาหินนะโอ้คืออะไรวะเนี่ยอีตัวนี้ก็ช่วยปาสิช่วยปาดิวะไม่ไม่ช่วยปาเลย คืออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะก่อนอื่นคือผมสงสัยว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างวะไอเชฟเทียนเนี่ย มัน เหมือนกับไปตะลุมบอลแล้วก็แบบว่า เรียกว่าไงเดียแค่นั้นเองเหรอ มันไม่ช่วยอะไรเลยนะมันดูแบบเก่งอะแต่ว่ามันดูแบบมันแป๊บเดียวก็ตายแล้วอะคืออะไรวะเดี๋ยวทีนึงนะ เอาดูใหม่นะผมสามตัวเชฟเทียนสามตัวเนี่ยมันโดนกระโจนไปอ๋อโอเคอ๋อฝั่งข้างสายกระโจนไปไปป่วนนะผมเนี่ยมันตายห่าเร็วมากเลยอะเชฟเทียนเชฟเทียนมันกาจังเลยทุบมันฆ่ามันอืมแต่โอเคแล้วตัวเดียวแหละแล้วคนเดียวละไม่นะไม่นะ โอเคชนะแบบแบบฮะคือสู้ได้ประมาณสามสี่ตัวแล้วก็ตายนะผมคือเราเป็นตัวแท้งอะตัวแท้งเลือดตีแรงด้วยแต่ข้อเสียคือถ้าโดนลุมก็คือตายดีเพราะมันมันแทงไม่ไหวนะผมราคาไม่น่าคุ้มกว่าสี่ร้อยผมว่าจริงๆใช้ Bone Mage ทีเดียวก็น่าจะไหวแล้วล่ะผมว่า เอางี้ก็น่าจะโล่เยอะเหมือนเดิมนะโล่แปดโอเคที่เหลือ spear ก็ได้ผมว่าจริง spear ดีกว่าไอตัวหินเยอะเพราะว่า <laughs> รู้สึกว่าเดี๋ยวนะโล่มันจะมากไปโอเครู้สึกว่าจริงๆเราใช้ spear thrower อะรัวๆก็น่าจะตายแล้วผมว่า <laughs> หินนี่แบบไม่ค่อยปาด้วยดอยมากเลยเนี่ยเดี๋ยวปาเนี่ยเห็นไหมโดนละสองสามตัวโอเคแต่โล่มันเข้าอัดโล่นะผมตัวนี้มันอัดโล่หนักมากเลยตัวตัวเนี้ยตัวพีชีพเนี่ย อืมเฮ้ยฝั่งมันโหดนะเนี่ยโล่แทบไม่สู้ไม่ได้โอเคโอ้โอเคปาไปปาไปคนเป่าเป่าสายปาก็ปาเรื่อยๆนะผมนี่ปาสิเร็วๆปาปาเร็วๆโอ้โห มันโหดจังวะเนี่ยโอ้โหเนี่ยสู้ไม่ได้นะมันปาช้าไปแบบไหนมีใครมีใครเมื่อกี้มีใครปาโล่มาวะ แพ้แล้ววะสุคือฝั่งนึงก็โหดถึกมากเลยอ่ะ ที่ผมเอาต้องภาวนากับการใช้ Bone Mage ว่ะผมว่าคือใช้แบบสองรอบอะไรเงี้ยรอบแรกจะมีตัวการตัวหน้าก่อนรอบสองตัวการตัวหลังเนี้ยผมจะไว้นี้นะ Bone Mage หนึ่ง Bone Mage สองกันนะ แล้วก็ ลบนี่แหละลบหัวโล่ตัวโล่มันอาจจะ เรียกว่าเดี๋ยวโดนแป๊บเดียวก็คงไม่ไหวอะ <laughs> รับได้ไม่นานนะผมเอาหินมาช่วย support ก็ได้รอบหนึ่ง spear รอบหนึ่งโอเค ผมว่าจะไปได้ผมว่าจะไปได้ โลกันไว้อ่ะรอบแรกเตรียมเคลียร์หนึ่งนี่ไงโอเคเคลียร์แล้วนะผมที่ผมคิดเลยคือเราเคลียร์เป็นกลุ่มนะรอบสองนี่ไงเคลียร์อ่าเห็นไหมล่ะโอเคที่ผมคิดไว้เลยคือเราต้องวางตัวเวทไว้ทีละกลุ่มนะผมที่เหลือแค่รอ support เช่นหินปลา support <laughs> ตัวนี้ก็ปลาวะโอเคคือหินมันปลาแรงกว่าหอกแหละใช่แหละแต่ก็เสียคือปลาช้ามากเลยกว่าจะ delay ปลาทีนึงมันนานแสนนานเหลือเกิน <laughs> ดูใช้ยากมากเลยแต่ก็ใช้ได้แหละนะผมจะได้อยู่โอเคไปต่อต่อไปโอเคมาแล้วตัวต่อไปที่ฝั่งตรงข้ามมีเป็นวูตัวชุดฟางนะผมเนี่ยตัวเฮน่าจะเฮแบเลอร์มันเป็นฟางเลยเป็นตัวฟางเลยผมน่าจะถึกแน่ๆผมว่าให้ดาวน่าจะเป็นทั้งถึกแล้วก็ตีใกล้นะผมถึกก็ตีใกล้ข้างหลังอุ้ยเดี๋ยวข้างหลังมีอะไรข้างหลังมีตัว โอ้ตัวถือขวดนะผม poison seller นะผมขาย <laughs> ตัวขายขวดยาเอาเลยต้องมีตอนนี้ปัญหาคือเนี่ยมันจะแยกเป็นสี่ wave นะผมเห็นปะเพราะงั้นเราจะใช้ตัวเวทยากนะผมลำบากหน่อยเราใช้ตัวอื่นที่ประคองไว้ได้นะผมตอนแรกก็ต้องสู้ด้วยพวก อะไรดีว่า ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตัวถือขวดยามันตีไกลหรือเปล่านะผมหรือว่ามีผลอะไรหรือเปล่ากับตัวละครฝั่งเราบ้างและตัวฝั่งก็ดูถึกมากเลยด้วยเพราะงั้นเราน่าจะใช้ตัวปกติสู้ไม่ได้นะผมตอนต้องตัวการปาของตัวหินรัวๆแล้วก็อาจจะมีรอบนเมดไปแบบเว็บหลังๆอ่ะรอดูครับผมผมว่าจะรอเว็บบนเมดหลังๆเซตเซตหลังให้มันแบบค่อยๆมาเทียตัวเทียตัวนะผมอ่ะเดินไกลเลยนะตอนนี้มีหนึ่งสองสามก็น่าจะพอนะผมว่าที่เหลือก็ protect ไว้ก่อนนะ protect ไว้ protect ไว้เพื่อรอการโจมตีอื่นก็ว่าไปนะผมเชฟเทียนเอามาดีไหมเนี่ย ไม่ขยับออกมาเท่าไหร่ตอนนี้อ่ะ ผมว่าน่าจะมันจะพอไหวอยู่ ไอ้ <laughs> ผมเดานะมาลองดูนะโล่สู้เขาโล่ มีสามโอ้โหมันผ่านทุกผ่านโล่ไปป้องกันโล่ให้ตายเลยแล้วติดมึนนะผมติดมึนอยู่นี่โอเคกองทัพแรกโดนเบาน้อยแบบโอเค โอ้มันมันเก็บตัวหลังแบบโหดมากเลยอ่ะเนี่ยตัวหลังมันสีเขียวรัวเลยมันติดพิษปะน่าติดพิษหน้าโอ้นะติดพิษหน้าโอเคโอ้ติดพิษกันรัวๆเลยมันสายปลาไกลด้วยอ่ะปลาไกลโหดมากเลยอ่ะ เออไม่นะเหลือแค่สองตัวที่ปกติอยู่โอเคปลาหินไป ตายอยู่นะตายอยู่โอเคหินสู้ได้อยู่นะผมโอเคไม้ตาย <laughs> ทีตัวเดียวเหรอวะ โอ้ my god ไม่นะโอเคไปละเหลือนี่ตัวหนึ่งไม่โดนเหรอวะอะไรวะลุกขึ้นมาเขียวสู้ได้นะผมสู้ต่อไปลุกขึ้นมาปาหินใส่หน้าโอเคหิน last shot อีกแล้วนะผม หินหัวดีข้อดีคือมันตีแรงมากไงเวลาปาหินหนึ่งรอบตีจากการหนึ่งตัวได้แรงๆดี นี่ก่อนตัวเวทมาเก็บหนึ่งเนื้อไม่โดนปลาเนี่ยมันซึ่งมันก็ดอยมากนะโอเคก็เจอตัวสายปลาขวดยาเยอะๆใช้หินสู้น่าจะถือว่าคุ้มกว่านะผมมันจะพอที่จะต่อต้านได้บ้างแล้วก็มีตัวรับหน้าหน่อยก็จะพอได้แล้วน่าสนใจโอเคต่อไปวู้รอบนี้มันมาเป็นทุ่งอย่างนี้เลย Hay and Pitchfork นะผมก็คือเป็นตัวมาฟังกับชาวนานั่นเองนะผมก็คือเน้นแบบว่าต่อสู้กันถึกนะผมและต่อสู้ระยะใกล้ได้ด้วยอู้ถ้าเน้นตีไกลน่าจะสู้ได้นะผมแต่เนื่องจากว่าเรามีเพิ่งมีตังค์ถึงขั้นนี้สองพันหกนะผมต้องใช้ตัวใหม่ที่เราต้องได้มาแมมมอสสู้ครับผม ที่เหลือก็ support ไปไหม support อย่างเดียวเรื่องไอเดียจริงเราใช้เวทก็ได้ผมว่าจริงมันก่อกลุ่มมากไงเวทก็ได้แต่เราฉุกเฉินกันนะเอางี้ดีกว่าผมว่าผมจะเวทไว้ท้ายนะผมไว้สำหรับแค่ตอนที่ เรียกว่าเดียทันทีที่มันมีปัญหากับตัวแมมมอสเมื่อไหร่ก็เวทใช้ support นะผมมาดูซิจะไหวไหมแมมมอสมาแล้วจ้าตึงตึงโอ้ยไฮโซ อึ๊บโอ้โห ถล่มถล่มถล่มออดเละเละแล้วเละแล้วอ้าวอ้าวอ้าว เมดบอกว่าตัวยังเดินไม่เสร็จเลยไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย เอ้ยตูแมมมอสตายห่าหมดแล้วเนี่ยตายเกลี้ยงนะผมตายเกลี้ยงนี่ก็ตายตายท่ากลางอากาศนะผมสตรอง ราคาของราคามากเลยโอเคต่อไป โอเคโอ้ดูของสิถือเคียวมาทูตนั่นนะผมเป็นตัว Harvester นะผม Harvester ตัวเก็บเกี่ยวนั่นเองนะผมดูน่ากลัวดีแต่เราจะไม่กลัวมันเราจะใช้แมมมอสสู้เหมือนเดิมนะผมแมมมอสมาที่เหลือเอาโล่เลยผมต้องเอาโล่กันตัวเก็บเกี่ยวแล้วกันนะผมโล่กันน่าจะได้อยู่แล้วก็กันพวกไอตัวปลาด้วยกันเต็มที่นะผมกันเต็มที่เพื่อใช้ไม้ตายของเรานั่นเองนะผมกัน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 และกันอ่า กัดรัวๆนะผม mammoth เท่านั้นที่กันได้ชนะได้โอ้มีแต่นะผมไม่ซุ่มตัวโอ้โหมีซุ่มด้วยเหรอแม่มีซุ่มอยู่ด้วยอือแย่ละแย่ละไม่นะ mammoth สู้มันสู้ตัวเคียวเร็วเคียวหันกลับมาแล้วฆ่าโอ้ไม่นะมันจะเอียงเอียงแล้วฆ่ามันฆ่ามันหันตัวที่มันไม่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังฆ่ามันนั่นแหละอือปล่อยตดปล่อยกดโดนตีไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึกอยู่โอ้ติดมือติดมือติดมือมีมือแล้วไม่นะอย่ามือสิสู้มันเหยียบทับมันเหยียบกระทากมันฆ่ามันฆ่ามันแล้วนั่นแหละตายหาหมดนะหมดเหลือสองตัวเหลือแค่สองคนเองตัวปลาสองตัวไม่เป็นไรไปสู้เขาสองตัวเนี่ยนะอึ๊บบาดนั่นแหละไปแล้วอีกหนึ่งตัวเหลือสองตัวนะผมสองตัวสุดท้ายปึ้งตายห่าสุดท้ายชนะตัวท้ายเรียบร้อย strong ถึงแม้ตาจะดวบเหล่ๆก็ตามนะผมเหล่ซ้ายทีขวาทีติดมือบนหัวเป็นสัญลักษณ์อุสมากินารุโตะก็ตามนะผมแต่เราก็ผ่านไปได้นะผมจากการความถึกของมันและทนแทงทาทนทันเต็มที่นะผมซึ่งตบตีในนี้ก็โกงไปนะแต่ว่าเราก็มีพลังของความเป็น mammoth ของเรานะผมสู้จนกระทั่งชนะไปได้นั่นเองนะผมอย่างเทพ ไม่กลัวแล้วไปต่อยาวๆเลย โอเคยุคสมัยแรกหมดแล้วเหรอไม่ mammoth เราไปแล้วอดได้แล้ว กลับมาสู้ยุคสมัยสองใหม่นะผมแผนที่มาคือตอนนี้เป็นการต่อสู้กับกลุ่มใหม่แล้วปะอันนี้เป็นยุค medieval นะผมเรียบร้อยแล้วยุคที่มีดาบพวกนี้แล้วโอ้ my god สายดาบนะผมหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแต้มมาแล้วแทนนะผมแต่เราต้องใช้ตัวนี้นะผมเซตนี้สู้เซตใหม่ที่เมื่อกี้เราเจอแล้วผมเซตที่มันแบบว่า มีความแกร่งทุกตัวละครนะผมพอสมควรเลยอย่างเช่นตัวเน้นพุ่งไปโจมตีป่วนปั่นป่วนทั้งด้วย Halfling ตัว farmer ที่เป็นชาวนาคือตัวที่มีระยะตีพอสมควรระยะตีไกลเหมือนกันแล้วก็ healer ที่ถึกมากๆนะผมถึกพอสมควรแล้วก็สามารถที่จะโจมตีอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วยนะผม Poisoner ก็คือตัวปลาตัวขายขวดยาไว้ปลาระยะไกลได้นะผมทำให้มีติดป่วนติดมึนได้ไว้ตีตัวถึกๆได้ดีนะผม Harvester คือตัวตีแบบตีแรงๆอ่ะเน้นเทียตัวเทียตัวเน้นฆ่าตัวใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็มีตัวอื่นเช่น Wheelbarrow กับตัว Scarecrow อีกหุ่นไล่กาแล้วก็ตัวรถนะผมลองก็ได้ลองรถนะผมรถดูโอเคแต่ลักษณะของตัวนี้แล้วมันผมว่าน่าจะเป็นตัวสายสายสายหนีเร็วอ่ะคือแบบมันจะแบบหน้าที่ในการแบบหนีแบบขับไปซ้ายทีขวาทีเพื่อที่จะหลบการโจมตีแล้วก็มีตัวหนึ่งตีใกล้คือตัวหน้า farmer ตัวตีไกลคือตัวปาหินนะผมไว้สำหรับโจมตีเรื่อยๆเหมือนเน้นต่อเรื่อยๆนะผมผมว่างั้นแต่คิดว่าน่าจะไม่เหมาะกับด่านนี้เพราะว่าด่านนี้มันแคบไงแต่ลองดูก็ได้ผมว่าน่าจะได้อยู่เพราะด่านนี้มันก็ไม่มีตัวตีไกลนะผมอาจจะได้ก็ได้ อาจจะได้ผมว่าอาจจะได้งั้นเราเอานี่มาเอา barrier เพื่อที่จะมาป้องกันไว้นะผมผมจะกันไว้เผื่อมันจะมาใกล้ก็ได้ตัวนี้จะได้แทงไว้นะผมว่าจะได้ไหมแล้วก็เอา farmer ไว้ฉุกเฉินตัวหนึ่ง <laughs> มา เนี่ยแว้นแล้วแว้นแว้นแว้นชนไปเลยนะผมโอเคชนไปหนีหนีไปหนีไปนี่ไงตายหาเรียบร้อย <laughs> คืออย่างที่ผมบอกคือที่มันแคบไงถ้าเราแต่แว้นตรงนี้มันไม่ได้นะผมไม่ไม่ work <laughs> ตายเรียบร้อยไรวะ โอเคด่านนี้ไม่ไม่เหมาะกับตัวนี้นะผมลองนี่ไหม Scarecrow นะผมหุ่นไล่กะโอ้โห แต่ตัวนี้ผมว่าผมคุ้นๆแหละ <laughs> ตัวปล่อยนกมาเนี่ยปล่อยนกมาโอเคไว้ไกลๆเลยมันต้องมี skill อยู่ไกลๆนะผมไม่งั้นมันไม่ไม่น่าไหว Halfling ห้าตัวนะผมจะไหวไหม เออมาแล้วหุ่นไล่กาโอ้นี่ไงนกโอเคมีการปล่อยอีกาปล่อยอีกาไปเลยตอดมันจิกมันลูกพ่อโหยก็คือเป็นตัวตีไกลนะผมปึ๊บนกไปตอดมันฟึบฟึบฟึบ เตรียมปล่อยนกนะผมเตรียมปล่อยนกนะครับ นกสู้มันสิปานกไปเร็วแต่กลางแขนกลางขานี่คืออะไรปล่อยนกโอ้โหปล่อยว่าวตายห่าจบ โอเคผมลองดูเฉยๆว่าตัวละครใหม่ทำอะไรได้บ้างนะผมเพราะมันก็มีตัวใหม่มาก็เลยต้องลองดูว่า skill มีอะไรบ้างนะผมซึ่งมันก็ไม่ไม่ไม่ work เลย <laughs> ใช้ไม่ได้นะผมต้องลองตัวตีไกลแต่ตัวตีไกลก็มีแต่ Poison Seller ซึ่งมันข้อเสียคือมันตีได้ทีละตัวนะผมไม่สู้ตัวไอหินไม่ก็ได้ไม่เหมาะกับตัวตีแบบตัวพวกเนี้ยตัวเล็กพวกนี้มันไม่เหมาะเท่าไหร่นะผมผมต้องใช้ตัว Hay Barrier นะผมลองดูว่าไหวไหมถ้าเกิดเราเอา Hay Barrier ล้วนๆไหม มันมันถึกไงถึกกว่าตัวนี้ผมว่านะแล้วก็เน้นไปว่าไปที่ตัวที่ช่วย support นะผมเน้นเลนหลังอะไรอย่างนี้ผมไม่รู้อย่างนี้ไหวไหมนะแต่ผมคิดว่าน่าจะไหวเพราะว่าจะมีตัวฟังแทงชั่วคราวแล้วก็ตีบ้างแล้วก็ให้ตัว farmer last shot ให้เราได้นะผมมา ลองสู้ farmer ไหวไหมแทงไหวไหมเนี่ยแทงไหววะโอเคไหวไหวไหว farmer ตีไป farmer ตีได้โอเคมีแทงโอ้แต่แทงไม่ไหวว่ะแทง แทงไม่ไหวเลยมัน <laughs> โดนลุมกระทืบนะผมที่ฝั่งนึงดาบโหดมากเลยอ่ะเราไปตังแค่พันห้าใช่ไหมมีฝั่งนึงมีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบห้าสิบแปดตัวนะผมก็คือราคาพันแปดนะผมกับตัวตีใกล้ซึ่งเราไม่มีตัวตีไกลดีๆด้วยประเด็นนั่นคือประเด็น หรือว่าเราลองดูดิถ้าเกิดเราลองใช้ Poison Seller จะได้ก็ได้แต่ผมคิดว่าไม่น่า work ตอนที่เราลองสู้แล้วกับมันอ่ะเหมือนกับว่ามันจะปาแล้วมันไม่ค่อยตายนะผมไม่ค่อยตายไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ลองดูก็ได้อาจจะมีที่ติดพิษตายก่อนก็ได้ถ้าเกิดเราไว้ห่างๆนะผมแล้วตัวพีชีพมาลองดูว่ามันอาจจะพอ <laughs> ยื้อได้บ้างโอเคมา เตรียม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 ดูสิรอบนี้อาจจะเนี่ยปาไปก่อนโอเคอ๋อเอาหมูเว้ยโอเคเฮ้ยมันหมูอยู่โอเคมันหมูอยู่โอเคโอเคล้มว่ะล้มว่ะโอเคแต่ล้มไม่ตายนี่เห็นไงติดมือแต่ติดมือหมูนะโอเคเนี่ยปาไปปาไปโอ้ยได้ว่ะได้ว่ะโอเคได้ว่ะได้ว่ะเอาแล้วแล้วแล้วเฮ้ยขดยักษ์ก็ไม่เร็วนะเฮ้ยมันรู้ว่ามันหมูขนาดนี้โอเคโอเค แต่ที่เห็นว่ามันไม่ตายเห็นปะมันก็ติดมือเฉยๆมันก็ไม่ตายเนี่ยโอเคแต่มันตายอยู่บ้านโอเคอันนี้แล้วก็ไปครึ่งนึงนะผมครึ่งนึงแล้วโอเคครึ่งนึงแล้วโอเคก็มีมี damage อยู่บ้านนะผมไม่ได้มีไม่มี damage เลยโอเคหมุนได้หมุนได้เดินช้าเดินช้าปาเร็ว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 โอ้นั่นแหละเออเอาโดนเพื่อนได้ที่ผ่านแล้วเพื่อนแบบมึนโอเคเพื่อนมึนไม่เป็นไรเพื่อนปามั่วไปได้ได้อยู่โอเคสู้เขาเร็วๆมันมาจากตัวอื่นแล้วเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god นี่แหละที่เห็นว่ามันยังไม่ไหวเพราะมัน มันเบาไป <laughs> โอเคแต่เมื่อกี้เห็นแล้วว่าถ้ามีสักสองตัวสามตัวน่าจะได้อยู่เมื่อกี้เรามีมากไปหน่อยนะผมโอเคลดไปมาเหลือสามตัวแทนแล้วกันนะผมผมว่าน่าจะได้อยู่ที่เหลือเพิ่มตัวตี damage ธรรมดาแล้วกันนะผมจะได้เผื่อมาช่วยโจมตีตอนที่มันมาใกล้อะไรอย่างนี้นะผมโอเคน่าจะได้อย่างนี้น่าจะได้ก็คือปาทีให้มันมึนไปก่อนนะสองสามตัวแรกนะผมเนี่ยมึนซ้ายมึนขวามึนโอเคมึนกลางมึนขวาเนี่ยที่เหลือก็ตีมันสู้มันสู้มันสู้มันปวดมันเร็วเร็วฆ่ามันฆ่ามันเร็วโอเค เร็ว ทำได้ไหมว่าสุดเธอทำได้สู้เขาสู้เขาแก๊งแดงของเราแก๊งแดงรัวๆนั่นแหละปา support นั่นแหละดีมากโอเคแค่ตะลุมบอลไปผมว่าจะต่อเลือดได้มากสุดที่ทำได้หน่อยแล้วก็ให้มันตายรอบแรกเยอะๆนะผมโอเคตัวตัวยังมีชีวิตอยู่แต่ว่ามันมันถอยหลังนะผมถอยหลังแทนที่จะไปข้างหน้าโอเคโอเคโอเค พอยื้อได้บ้างนะผมเพราะ skill มันพอดีโอเคที่เหลือบุกเข้ามาโดนปาไปโอเค คือไม่รู้เหลือกี่ตัวที่มันอาจจะพอลุกมาได้แต่ตอนนี้มันล้มเนี่ยแล้วก็ต้องลุ้นว่ามันจะ <laughs> โดนตีเรื่อยๆเนี่ยโดนไปเรื่อยๆตอนนี้มันปาพอไปเรื่อยๆทีตัวทีตัวแล้วก็ผมว่ามันตายนะผมตรงตายซะได้ไปซะตายไปหมดนั่นแหละชนะเว้ย นั่นแหละ skill ปาช่วยได้โอเคแก๊งปลามึนนะผมแก๊งหน้ามึนปลาปลาไปก็ได้เอง โอเคชนะอย่างบุดบิดมากๆเลยนะของซูซีมากเลยต่อไปหูเนี่ย Closing Music นี่ตัวอะไรมันติดไฟหูไม่ไม่ติดไฟเดี๋ยวนี้มันไอ้นั่นไอตัวหีบเพลงนั่นเป็นตัวบาร์นะผมตัวสาย support อะใช่ไหม มันราคาหกสิบนะผมแต่ไม่รู้ skill มันจะเป็นสาย support แบบว่าเน้นรักษาเพื่อนหรือว่าป่วนอีกฝ่ายหนึ่งกันแน่นะผมแต่ราคาถูกมากนะเป็นตัวถูกแล้วก็มีฝั่งธนูอะตีไกลเอาต้องหาตัวที่พอถึกกับตัวธนูใช่ไหมเนี่ย อืมพวกนี้ไม่ได้ดีเพราะว่าพวกนี้ไอไอตัววิวบาโลมันเหมือนกับ มันไม่เหมาะกับด่านนี้เลย <laughs> ด้วยความที่ที่มันแคบมากอะมันซวยมาด่านนี้มันแบบไม่ได้ออกลงเลย นกก็เช่นกันโอเคตัวปลาขวดสามตัวนะที่เหลือก็เอาตัวแทงน่าจะพอได้ปะนี่ที่พวกนี้มาแทง ไม่รู้จะได้ไหมวะมันดูราคาไม่ไม่น่าพออ่ะดูนะ skill โอเคเนี่ยกันไว้อืมตายเลยเหรอจริงจังไหมเนี่ยโอเคมึนมึนไปมึนไปเอาละ support ไป support ฝั่งเราแทนนะ <laughs> มันทำอะไรเนี่ยเนี่ยกลับที่เดิมแล้วโอเคมันกลับมาเนี่ยเห็นไหมบ้านมันกลับมาติดมือแล้วกลับมาฝั่งนี้แทนนะผมมากลายว่ามัน <laughs> เพื่อนจ๋าโดนลุมตรงนี้คืออะไรเนี่ยกลับมา support ฝั่งเราแทนนะผมไม่รู้ว่า skill บ้านมันดีไหมแต่ว่าถ้าดูมันก็ มึนๆเดินไปเดินมาเมาเมากาวนะผม <laughs> ไม่มี damage ผมว่าไม่มี damage โอเคแค่ปวดเฉยๆผมมาเรากดมาปาดีแล้วโอเคเฮ้ยว่าน่าจะได้ว่ะดูบ้านมันแบบมึนเห็นปะเนี่ยเพื่อนตายหาแล้วแบบบ้านนั้นอยู่คนเดียวได้กินลมชมวิวบรรเลงเพลงริมเหวนะผมแล้วก็ล่วงไปเด็ดล่วงล่วงจริงล่วงล่วง <laughs> ล่วงแล้ว ชนะเดี๋ยวนะอ่าล่วงลงน้ำตายห่าแล้วก็มีคนล่วงตามไปว่าไปสู้จะไปสู้จะไปสู้กับมันก่อนเจ้ายังไม่ตาย <laughs> ดูหน้าเจ้าดูผมเจ้าเดี๋ยวโหคิดจะตามไปสู้นะผมอย่างใจกล้าบ้าคลั่งมากชนะไม่ได้ด้วยสายปลาดินโอเคโพชั่นรอดสามคนนะผมโอเคดูสินี่ก็บอยแบนด์เลย <laughs> ยินเลยว่าอ่ะแล้วไงที่ก็หมายของเราออกนะผมปลาขดให้มึนเมาว่าไปอีกฝั่งหนึ่งแบบโดนปลาแรกๆแล้วก็เมากลับไป เดินกาวๆที่ฝั่งฐานมันนะผม โอเคตัวปลาขนได้ดีจริงผมว่าสตรองมากโอเคต่อไปด่านนี้ Sword and Catapult นะผมเป็นคือซอสเขียนคำว่า S กับ W ห่างกันนะผมเป็นเป็นคำแทน word แทนนะผมมี catapult โอ้ยเน้นหมู่คณะแน่เลย ตัวละครคนมันดูแบบเหมือนจะไม่ไปเหมือนจะไปของกระหินนั่นแหละลอยได้ด้วยโอเคมีตีใกล้ตีไกลอะว่าหมู่คณะนะผมต้องเน้นแบบว่าอยู่อยู่ห่างกันนะก็คือผมจะเอา เอาไงเดียเราต้องเน้นโอเคผมว่าตอนนี้วิ่งเนี่ยได้นี่ทันที่นี้กว้างพอนะผมผมเอาวิวบาร์เลอร์มาสามตัวเลยนะผมว่าอ่านี่แหละถ้าหนึ่งตัวโดนผมว่าอย่างน้อยที่เหลือสองตัวน่าจะพอตบได้นะผมมาเด็กแว้นมาแล้วแว้นแว้นแว้นปาหินไปหมูตายหันหนึ่งกลุ่มโอเคไหมล่ะเดี๋ยวสองกลุ่มนะผมสองกลุ่มที่เหลือนั่นแหละชนไปนั่นแหละพังนั่นแหละพังเรียบร้อยนะผมเรียบร้อยตายที่ผมว่านะผมถ้าเกิดแผนที่กว้างๆแล้วมันตีตีช้าๆอย่างนี้นะผมตีช้าตีใกล้ไม่มีตีไกลได้เปรียบมากๆเพราะมันจะแว้นเร็วมากเพื่อหนีนะผมเพื่อหนีการโจมตีของเราศัตรูพวกนี้ได้ง่ายๆเลยสบายสบายนะผมลืมดูเลยว่ากี้มันเท่าไหร่อะตัวกระเป๋ามัน มันพันห้าสิบนะผมโอ้คือกี้เรายอมเสียตัวเนี่ยตัววิวบอลโลตัวแรกไปเพื่ออีกสองตัวที่เหลือเพื่อที่จะได้เป็นตัว support ที่เหลือได้นะผมจริงๆถ้าเกิดเราเอาตัวพวกวิ่งเร็วกว่านี้เอาพวกฮัฟฟิงอาจจะได้ก็ได้เป็นตัวนำหน้าก็อาจจะได้ผมว่ารอบนี้เป็น The King โอเคราชาเอาอ่ะมีราชาด้วยนะผมน่าจะเก่งแน่ๆเลยราชามันราคาต้องพันสี่นะผมถ้าได้คล้ายตัวไอ้ไอ้ตัวแรกอะตัวสี่ร้อยเนี่ยตัวเชฟเทียนแต่น่าจะถึกกว่าเยอะมากเพราะว่ามันพันสี่นะ ต้องมีอะไรที่ดีแน่พระราชาเนี่ยแล้วมีตัวถือกระทานได้เป็น priest ปะเป็นพระตัวฮิวเหรอ <laughs> ไม่รู้แหละเด็กแว้นสี่คนต้องมานะรอบนี้มาหน้าก่อนนะแล้วก็โอเคผมว่านี่เลยตามลำดับนะผมเราจะได้แว้นตามลำดับเทียตัวเทียตัวแล้วก็ตายเทียตัวเทียตัวนะผมมาเด็กแว้นมาแล้วแว้นแว้นโอ้โหอะไรอ๋อเนี่ยมันฮิวจริงด้วยมันฮิวมันฮิวมันฮิวโอ้โห priest มันมีฮิว แล้ววันนี้จัดการตัวพีทเร็วพีทก่อนโอเคพีทก่อนทั้งหมดเคลียร์พีทนั่นแหละดีมากชนพีทไปรอตกนะใจเย็นนะโอเคนั่นแหละมีฮิวคราชานะผมมีฮิวตัวถึกอืมเหลือตัวหนึ่งไม่เป็นไรถึกงั้นเราจะตายห่างหมดแล้วจะพีทจ่าเนี่ยที่เหลือก็ปาไปช่วยกันปาช่วยกันปาช่วยชนไปชนไปอือชนไปชนไปอันนี้ใกล้ไปบ้านมันดูมาใกล้เหลือเกินใกล้กันแต่ก็ชนได้โอเคชนเป็นตายนะผมเรียบร้อยตายท่ายืนด้วยนะผมเท่มาก ดูหน้าดิแบบเออนี่พระทางเรามี support สายฮิวรัวๆต้องแพ้เด็กแว้นเหรอเนี่ย แพ้เด็กแว้นไม่น่าเชื่อเลยแล้วข้างขวานี่คือแหละเย่ ยืนแบบเย่ดีใจชูมือขึ้นแล้วหมุนๆนะผม เลิศมากนี่ก็ชนเต็มที่พีชีพเต็มที่นะผม โอ้ my god ชนะไปได้อย่างสวยงามใสสะอาดนั่นเองนะครับผมต่อไปโอ้โหเนี่ย ด่าน Basic Formation เซตใหม่นะผมเซตน่าจะเป็นเซตสี่คือโอ้ย ด่านไฮโซมากเลยเป็นหมู่บ้านนะหมู่บ้านทุเรศมากเลยผม ได้ปะเนี่ย <laughs> ได้หมดเนี่ยถึงไหมนะดูสิ โอเคถึงไหมเดี๋ยวดูสิการตีมันเหมือนไม่ถึงนะโอเคตาย ไม่รอด <laughs> กูจะบ้าตาย